นะครับ คู่แรกนี่นะครับเพชรพยุทธ สิทธิ์เจทูลนะครับสามสิบแปดกิโลกรัม สำออย เอกเมืองนนท์สำออยนี่ก็ของพี่หอยเนาะ
ม
แล้วก็ก้องวิชัยโอ้โหก้องวิชัยสิทธิ์หมอ รำบุญนะครับเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งร้อยปอนด์ โชคชัยชาญ สอมงคลการช่างกับดอกไม้ไฟไมอามี่คอนโดบางปู นะครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้นี้เป็นคู่มวยวันนี้นะครับ แล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มวยรอบคู่สามนะครับเพชรน้ำหนึ่งนะครับสอสอปกรณ์สุรินนะครับร้อยปอนด์นะครับกับหลักหาย
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับ
ลั่นสิงขอน
ที่มาช่วยกันนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับ แล้วก็ต่อศักดิ์นะครับสอพวงทองนะครับยอดภูไทยเกียรติ นิเวศนะครับร้อยปอนด์ แล้วก็ชิงแชมป์ว่างนะครับชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทหกสิบเจ็ดกิโลกรัม นะครับก็เอา สองจุดสอง คูณเข้าไปได้จะได้ประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยสาม นะครับตามรอยพ่ออเพชรขุนศึก นะครับกับกล้องห้วยแม็กดาบรันสารคามเจ้าบ้าน แล้วก็คู่เอกนี่ครับก้องกุลานะครับหนักแรงของเจี๊ยบรามินทา นะครับกับสอนนารายนายกป๊อตกับบินบุรีนะครับหรือไอ้น้ำดื่มเก่านะครับห้าสิบเก้ากิโลกรัม อ่ะเดี๋ยวนี้นะครับนี่คือคือคู่มวยครับหน้าจอไว้ครับครับหน้าจอไว้ เดี๋ยวเราก็ติดตาม